สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง Super D สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเราเปิดเป็นระบบปกตินะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นระบบ auto นะครับ auto AMPPT ครับ ขณะนี้เวลาประมาณเก้าโมงเช้ากว่านะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าถ้าเราเปิดระบบปกตินะครับ รอบการตีน้ำจะช้ากว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดปกตินะครับ อีกตัวหนึ่งใช้เป็นระบบ auto นะครับ ช่วงเวลาเก้าโมงเช้านะครับ ตัวนี้ระบบ auto ครับ ตัวนี้ระบบ manual ครับ ครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับครับ เรากลับมาดูช้างพ่นน้ำ Super D นะครับ สองเครื่องที่เราเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างการเปิดระบบ auto กับระบบ normal ครับ หรือเป็น manual นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้ายี่สิบนาทีครับ จะสังเกตว่านะครับ ระบบ auto ก็ยังมีความแรงนะครับ มากกว่าระบบ normal นะครับ ที่เป็น manual นะครับมีความแรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ครับ เรามาดูกันต่อครับ นี่ช้างพ่นน้ำ Super D ครับ สองตัวเทียบกันนะครับ ระหว่างระบบ auto กับระบบ normal ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สิบเอ็ดโมงเช้า ห้าโมงเช้าครับ ห้าโมงเช้ายี่สิบนาทีครับ ตัว auto ที่เราเปิดไว้ก็ยังแรงกว่านะครับ กว่าตัว normal ครับ ที่เป็นระบบปกตินะครับ ที่ไม่ใช้อัตโนมัติ